ไป วันนี้ค่ะเราอยู่ในงานที่ทุกคนรอคอยค่ะบุญ
ครับผมก็อ่านแนะนำตัวก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีครับบุ๋น นพณัฐนะครับเผื่อทุกคนไม่รู้จักไง
อ่า
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ BOUNCY BOUN Concert แล้วนะครับผมก็เป็นงานที่บุ๋นตั้งใจมากๆจริงๆ คือต้องบอกก่อนว่า BOUNCY BOUN Concert จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ของทางวาบีมาก่อนเนาะแต่เราไม่อยากล้มเลิกความตั้งใจของเราเราก็เลยอยากให้มันเกิดขึ้นต่อไปใช่ครับผมด้วยความที่เราสัญญากับแฟนคลับแล้วด้วยใช่ฮะ
และวันนี้ก็มาถึง
ถูกต้องฮะแล้ววันนี้ก็มาถึง คือตอนแรกนั่งนับวิสามเดือนชิว
อืม
สองเดือน
อืม
หนึ่งเดือน พอหลังพอเริ่มสองเดือนจะเข้าเดือนที่หนึ่งเนี่ยเราซ้อมแทบทุกวันเลยเราที่จริงเราอยากซ้อมมาก่อนหน้านี้แล้วแต่พอดีติดงานเก่าๆอยู่ใช่ครับผมแต่หลังจากนั้นคือเราไล่ซ้อมทุกวันเลย เราไม่อยากให้แบบไม่อยากให้มีการผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเต็มที่บนเวทีเนาะเพื่อตอบแทนแฟนคลับที่แบบเฮ้ยเขาเสียตังค์มาดูเขาบินมาดูอะไรอย่างเงี้ยใช่เลยอยากทำให้มันเต็มที่ที่สุด
บุญทำไมใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่าอย่างไงครับบุญบนซี่บุญ
อ่าถ้าทุกคนอ่าเคยเรียนเต้นหรืออะไรเงี้ยเบามันคือการ bounce ครับผมมันคือการเด้งการแบบยะประมาณนี้ใช่ครับผมเราก็เลยเอ้ย bouncy แล้วเป็นบุญมันจะเป็น บี บี พอดีใช่ครับผมเราก็อยากให้มันเป็น
อ่าฮะ
bouncy บุญดีกว่าอยากชวนทุกคนมาเต้นไปด้วยกัน
อ่า
ใช่ครับผม
งั้นแสดงว่าวันนี้ก็จะต้องยับสิ
โอ้ยยับฮะบุญนะยับยับเลย
เออฮะ
คือเอาง่ายๆว่ายืนอยู่บนเวทีตลอดการโชว์ฮะ
อ่า
มากสุดคือลงไปเปลี่ยนชุดแล้วขึ้นมาอีกแล้วอย่างเงี้ยตลอดเลยแต่ก็จะมี
อ่า
mood เพลงแบบเพลงเบาๆเพลงช้าคั่นด้วย
อืม
เพราะไม่งั้นก็บุญก็ตายก่อนนะฮะใช่คือก็ไม่ไหวก็มีจังหวะพัก
อืม อืม
หรือแบบเอ้ยมีคนนู้นมาช่วยร้องด้วยมีคนนี้มาช่วยร้องด้วย
อย่าง อย่างการเลือก line up เพลงอย่างนี้เรียงไงครับบุญมันสำหรับวันนี้
นี่ฮะ
เราเลือกเองหมดเลยไหมคะ
เลือกเองหมดเลย
เลือกเองคือต้องต้องขอบคุณทาง จี เอ็ม เอ็ม ขอบคุณทางพี่ถามากเลยที่แบบเขาให้สิทธิ์ในการแบบเราตัดสินใจอยากได้เพลงนี้ไหม
อืม
อยากเป็น mood and tone ในแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกตอนแรกเราก็กลัวแบบเอ้ยเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันจะแบบปรับภาพลักษณ์เราไปหรือเปล่าเนี่ยคนจะไม่เข้าใจไหมแต่เรารู้สึกว่าอยากทำอะไรในสิ่งที่เราชอบ มาให้ทุกคนได้ดูเนาะเพราะอย่างอื่นทุกคนก็คงเคยเห็นเราโชว์มาบ่อยแล้วล่ะใช่ครับผมเลยอยากเปลี่ยนแนวบ้าง
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโชว์ครั้งแรกครั้งใหญ่ที่หลังจากที่มาร่วมงานกับ จีเอ็ม
สุด
จี เอ็มที
สุดชีวิต
วีเนาะ
จี เอ็ม ที วี
สุดคุณปู่สุดมากอันเนี้ยคือคุณปู่แล้ว
เป็นไงคะ จี เอ็ม ที วี แบบปล่อยจอยให้เราแบบได้จัดเต็มทุกความคิดไหม
คือปล่อยปล่อยเกินนะ <laughs> เดี๋ยวดูโชว์เอาคือเขาปล่อยจริงคือเสนอเพลงอะไรแบบเอ้ยโอเคดีอยากได้เพลงนี้แล้วแบบ
เออ
อืม
พอพอมันเอามารวมๆกันเอ้ยเรารู้สึกว่า mood and tone มันดีมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะ
อืม จริงๆการจากการทำงาน
ก็เลย
จี เอ็ม ที วี เป็นไงบ้างคุณ
โหยคือด้วยความที่เราอ่ะเคยเคยทำกับบริษัทที่แบบเป็น house ของตัวเองมาก่อนเนาะยังไม่เคยเข้าสู่ระบบที่เป็นบริษัทที่แบบมีระบบมีระเบียบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกอย่างมัน flow ไปหมด เพราะทีมงานเนี่ยทีมงานเขาเยอะมากในในแต่ละแผนกอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยตรงนู้นคนนี้เป็นคนนี้คนนี้มันมันมันเลย flow แล้วมันง่ายครับผม
อืม
ใช่แล้วพี่ๆทุกคนน่ารักมากน่ารักแบบน่ารักเลยรวมถึงนักแสดงด้วยพี่ถาก็น่ารักนะฮะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
นั่นแน่
อยากอยาก
เขาเรียกว่าอยู่เป็น
อยากเลย
พี่ถามมาดูด้วยนี่อยู่ไหนฮะ
เขาเดินไปเมื่อกี้เองเขาเดินผ่านไปเมื่อกี้เออ
เอาไปไปแล้วเหรอ ว่าไม่ทันเรียกกลับมาหน่อยดู
อยากการเลือกเพลงที่มานะเพลงที่กระทรวงลิขสิทธิ์เลยใช้หุ่นได้หมด
ก็ก็ได้ฮะก็ พี่พี่ถามบอกอะไรก็ได้แต่คอมเมนต์ของ จี เอ็ม เอ็ม นะลูกนะ
เออ
เออประมาณนั้น
เฮ้ยแต่ขึ้นชื่อว่าบุญแล้วเรื่องความมันของเพลงนี้แบบแฟนๆเขาคอมเมนต์กัน
เออ
คาดหวังนะ
หืม
มันต้อง <laughs> จอยเวอร์
กดดันไหมเนี่ย
มันต้องจอยเวอร์แน่นอน
คือด้วยความที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนพูดมากครับผมแล้วแบบเราชอบ enjoy อะไรอย่างเงี้ยเราเลยอยากให้แบบเฮ้ยมันสนุกมันม่วน
อืม
ใช่ครับผมเราก็เลยมาในธีมรถแห่
อ่าฮะ
ใช่ครับผมไม่รู้นักข่าวจะอยู่ดูหรือเปล่าแต่เราจะพยายามเก็บหน้าทุกคนไว้นะฮะใครไม่ลุกขึ้นเต้นเดี๋ยวโดนนะฮะเราจะทำการลากขึ้นมาบนเวทีฮะนักข่าวสำนักข่าวนี้นะฮะไม่ยอมเต้นเออเป็นไงล่ะแขวนปะ
เออเดี๋ยวไปเช็คชื่อนะ
เดี๋ยวเช็คชื่อเราจะมีการเช็คชื่อคุณครูเช็คชื่อนะฮะ
energy เธอพอไหมจริงๆต้องต้องมามาบ้าไปเลย
พอ ถ้าถามว่าเมื่อคืนนอนกี่โมงนอนนอนหลับหรือเปล่านอนไม่หลับหรอกจริงๆเราไม่รู้เรา เราไม่ได้ตื่นเต้นนะแต่เราแค่เป็นคนคิดมากว่าแบบเฮ้ยเราเราจะลืมอันนี้หรือเปล่าลืมอันนั้นหรือเปล่ามันจะติดตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราอยากทำให้มันเต็มที่ไงเราแบบเป็นคนที่แบบคิดเยอะ
อย่างความพิเศษก็มีเพื่อนๆมาร่วมจอยเยอะเหมือนกันเออ
โอ้แน่นแน่นเพราะเอาจริง guest ที่เราเชิญมาทุกคนนะครับผมผ่านการ casting ของบุญ
Casting ใช้คำว่า casting เลย
cast เลยแต่เป็นการ cast ลับๆในงาน outing ในงาน outing หลังเที่ยงคืน
เออ
เราจะมีการ cast เกิดขึ้น
เอออย่างคน
ซึ่งทุกคนไม่รู้ตัว
เออ
ทุกคนจะ enjoy
เออ
ไม่รู้ตัวเรานี่นั่งดูเลยเก็บเก็บข้อมูลสุดฤทธิ์แบบอ้ายไอ้นี่หมอไอ้นี่ไอ้นี่ได้ผ่านไอ้นี่เพลงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างเขาเรียกว่าอะไรอย่างสตังค์ถ้าทุกคนไปฟังเพลงของน้องอ่ะน้องจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสำเนียงสำเนียงของลูกทุ่งเยอะเวลาเขาเวลาเขาลงแล้วมันจะตะวัดปลายขึ้นอย่างเงี้ยใช่
เออ
เราทำกันบ้านนะคะในการคัดคนมาอย่างจุง
แล้ววันนี้มีลูกทุ่งแน่นอน
โอ้โหหน้าห้างขนาดนี้คุณพี่จะให้ผมร้องอะไรฮะ
เออเออ
คือสุดๆฮะเอาจริงๆคือสุดๆเต้นกันเอวสะบัดติดจอไปเลย คนอื่นอ่ะจุงอ่ะเห็นอยู่แล้วจุงเขาเป็นสายเต้น
อ่า
main main เต้น main dance อะไรอย่างงี้เน็ตเขาร้องเสียงเขาก็ดี
อ่า
อันเนี้ยเราเคยเจอจุงผ่านๆมาหลายงานแล้วเรารู้สึกว่าน้องก็เหมาะใช่แล้วเรารู้จักกันแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยชวนน้องมาเหมือนฟอร์ดเลยฟอร์ดก็อีกคนฟอร์ดเป็นคนที่เสียงก็ดีดีมากด้วยใช่แล้วก็เอ้ยเอามาร่วมกับเราดีกว่าเพื่อให้แบบโชว์มัน perfect ใช่ให้มันสมบูรณ์ครับผมส่วนแซมมี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะอันนี้ตัดรายชื่อนี้ทิ้ง
อันนี้ตัวแม่นะตัวแม่นะ
ละเล่นละเล่นละเล่นแซมมี่อ่ะเป็นเป็นเพื่อนที่อยู่กับบุญมาเจ็ดปีแล้วครับใช่ตั้งแต่บุญเป็นแฟนคลับเขาอะเอาง่ายๆบุญเป็นแฟนคลับเขานะเพราะเขาเคยเล่น Love Sick แล้วบุญเป็นแฟนคลับของกัปตัน คือคือหวีดเขาอะเจอครั้งแรก
แล้วพอพอเจอแล้ว
ตอนนี้ เราอะรู้สึกว่าแซมมี่อะมันมีของดี
อืม
มันเป็นคนที่มีของ แต่มันแค่ไม่มีโอกาสที่จะได้โชว์ของมันออกมา
นี่
ใช่เราเลยอยาก
สามฝัน
สานฝันวัยเด็กสานฝันวัยเด็ก เราเราเราอยากให้แซมมี่ได้แบบได้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมา
อืม อืม
ใช่ครับผมก็เนี่ยเราเลยชวนแซมมี่ขึ้นมาด้วย
อ่า
ใช่
มุก
โอ้โหเจ้เจ้มุกเจ้มุกต้องบอกก่อนคือ
ทำไมเท่
คือเจ้มุกอายุน้อยกว่าบุ๋นนะใช่แต่
อะไรเงี้ย
แต่เราอ่ะเราเรารู้สึกว่าพี่มุกแกเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงมากแล้ว แกเป็นคนแรกเลยตั้งแต่เข้า จี เอ็ม เอ็ม มาแกเป็นคนชวนผมคุยคนแรก เพราะตอนนั้นไปออกกอง Friendship Forever ด้วยกัน แกก็มาเข้ามาคุยแบบเขากลัวบุ๋นเกรง
เออ
แล้วก็เกรงจริงนั่นแหละเข้าไป ทำอะไรไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้ามาคุยเป็นไงบ้างอยู่ค่ายนี้ไม่ต้องเกรงนะ ชวนคุยสักพักสนิทกันเลย สนิทกันตั้งแต่วันแรกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเจ๊มุกเขาแบบนิสัยดีมากอัธยาศัยดีแล้วเราก็เคยติดตามผลงานของแกมาเพราะแกก็เป็นนักร้องใช่ครับผมเราก็เลยมาเอามาร่วมด้วยดีกว่าเพราะ
แต่อีกคนหนึ่ง ไม่พูดถึงนี่มีนอยนะมีนอยนะเออ
เปรมเปรมเปรมเออคือจริงๆอ่ะเราเราคุยกันแล้วเราเราบอกว่าเราอยากไปอยู่ใน part ของวันสำคัญของแต่ละคน
อืม
เพราะเราไม่ได้โตมาด้วยตัวคนเดียวเราโตมาเขาเราก็แบบอยากไปอยู่ในทุกช่วงความเวลาความสำคัญของเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างคอนเสิร์ตเขาเราก็จะไปให้ได้ยังไงต่อให้ป่วยปางตายก็จะไปให้ได้ใช่ฮะก็เนี่ยครับผมเราก็เลยอยากให้เขามาโชว์กับเราด้วย ซึ่งโชว์ที่ทุกคนจะได้เห็นมันเป็นโชว์ที่บอกเลยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน จริงๆ เห็นที่นี่ที่แรกที่เดียวแล้วที่สุดท้ายด้วยครั้งสุดท้ายแล้วเหนื่อยมาก เหนื่อยเกินคุณปู่ เหนื่อยมาก
จริงๆคอนเสิร์ตครั้งนี้เรามีแบ่งกันกี่ part อะผม
ถ้าตีจริงๆจะเป็นประมาณสี่ part ได้ครับ
อ่า
สี่ part เลยสี่ part ก็จะเป็นสี่ mood and tone เลยใช่ครับผมจะเริ่มไล่ระดับไปเรื่อยๆ
อ่า
ใช่จนสุดจนแบบสะบัดเอาให้เอาให้หัวกระเจิง
อืม ก็เตรียมใส่เต็ม
ใช่ฮะ เต็มอยู่แล้วครับผมต้องใส่เต็มก็คือบอกพี่ถาว่าลากถังออกซิเจนสีเขียวตามมานะคะตามมาตามมาด้วย
ตอนเย็น
ถ้าลมตอนไหนก็ปั๊มปั๊มขึ้นมาร้องต่อ อืม
จริงๆบัตร
ได้ครับ
stream ก็ยังมีอยู่
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็ยังมีบัตรสตรีมมิ่งอยู่นะครับ สามารถซื้อได้เนาะที่ จี จี เอ็ม นะครับผมก็เผื่อใครเอ้ยอยากเข้ามาดูไม่มีไม่มีเวลาว่างที่จะแบบเดินทางมา ยังสามารถซื้อบัตรได้อยู่ครับผมก็บอกเลยว่าเอาจริงอ่ะใจเราอ่ะไม่เราเราพูดเราพูดหลายกับหลายคนเลยดีกว่าว่าอันนี้อาจจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของเรา
อืม
อืม
ทำทำไมใช้คำว่าครั้งสุดท้าย
ใช่ใช่ มันมันแบบไม่รู้เอาจริงอ่ะ
อ่า
มันมันไม่ใช่แค่เหนื่อยเหนื่อยซ้อมเราโอเคแต่มันเครียดมันมันมันทำลายสุขภาพจิตเราหลายๆอย่างมันมันไม่ได้เครียดจากจากการซ้อมหรือจากคนรอบข้างมันเครียดเพราะตัวเราเองเนี่ยที่มันกดดันตัวเอง
อืม อ่าฮะ
ใช่ครับผมเราก็เลยไม่แน่หรอกไม่แน่พอเราพูดว่ามันครั้งสุดท้ายมันมักจะมีครั้งต่อไปเสมอ
อ่า ยังไม่มีสุดท้ายครั้งนี้
หรือเราไม่พูดวะถ้าพูดว่าครั้งต่อไปมันจะครั้งสุดท้ายไหม
เออเออ
เออ
เผื่อสลับกัน
เออให้ครั้งสุดท้ายไปก่อนเป็น
เออ
feel แบบจัดเต็ม
ใช่ครับผมก็นั่นแหละพยายามจะทำให้เต็มที่ที่สุด
สุดท้ายขอบคุณแฟนๆหน่อย support เรา
ได้ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับผมรวมถึงอ่าทั้งแฟนชาวไทยแฟนคลับหน้าจอรวมถึง inter fan ทุกคนด้วยนะครับผมก็เมื่อเช้าเมื่อเช้าขับรถเข้ามาเห็นลากกระเป๋ากันมาเป็นแอร์โฮสเตสเลย
เออเขาลงจากเครื่องมา
ไม่ใช่อะไรไม่หลบรถเลย <laughs> คือ จะบีบแต่ก็เกรงใจอ่ะคือเข้าใจไหมรูปเราอะมันติดอยู่ตรงกระเป๋าข้างหลังเขาว่าเราก็
เออเออ เออ
ไปไม่ได้ฮะเขาก็ลากเป็นแอร์โฮสเตสไปเลยเพลินเลย นั่นแหละฮะก็โหมาต่างประเทศเลยบางคนแบบเพิ่งทำงานเสร็จเงี้ยก็บินมาเลยจากเมื่อคืนไม่รู้ได้นอนเปล่าไม่รู้นะสงสารเขาเหมือนกันก็ขอบคุณที่ยัง support เราอยู่ตรงนี้เนาะก็ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดเพื่อทุกคนนะครับผมเราเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเราแค่อยากตอบแทนว่าเฮ้ย คนคนหนึ่งที่คุณที่คุณ support อ่ะ มีพัฒนาการเป็นยังไงบ้างแล้วใช่ครับผมแรงกำลังใจของคุณนะมันทำให้เรา อยากที่จะพัฒนาตัวเองไปขนาดไหนอะไรเงี้ยใช่ครับผมก็เหมือนอันนี้เหมือนเป็นการส่งการบ้านคุณครูทุกคนนะฮะใช่ครับ
ขอถามอีกนิดนึงลูกเห็นเสาที่ตึกหรือยังที่แฟนๆแบบเออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว คือขับผ่านทุกวันเลยแต่ไม่มีโอกาสได้ลงไปถ่ายเลยคือเราอะอยากไปเก็บโปรเจกต์มากแต่ด้วยความที่เราซ้อมอะเราซ้อมทุกวันเลยคือเราไม่รับงานเลยทั้งเดือนเลยถ้ามีก็คือเป็นงานเก่าค้างๆแต่แบบถ้ามีงานใหม่เข้ามาคือเราไม่รับเลยเรารู้สึกว่าเราอยากโฟกัสตรงเนี้ยให้ดีที่สุดดีกว่าใช่ครับผม อยากให้มันออกมาเป็นความทรงจำที่ดีของหลายๆคนเงินหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ก็ไม่มีนะฮะไม่ไม่ไม่ใช่พูดไปไม่ได้รวยนะฮะก็ก็เป็นหนี้หลายอย่างอยู่
เขินไหม เออพี่บุญเขินไหมว่าเห็นตัวเองอยู่
เยอะ
เออ
บนเสา แล้วใหญ่มากด้วยนะ
ก็ก็แอบเขินฮะแอบเขินอยู่เพราะ
เออ
คือมันแต่มันเขินขนาดนั้นเราก็เริ่มชินแล้วแหละเพราะแบบก็หลายๆปีที่แฟนคลับเขาทำทำโปรเจกต์ให้เราคือเราเคยคุยกับเขานะเอ้ยเงินค่าโปรเจกต์มันเยอะนะมันแพงนะ
โปรเจกต์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรเขาไม่อยากให้เราเขาอยากให้ เรา แบบให้คนอื่นเห็นเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เราสู้กับคนอื่นเขาได้บ้างเพราะคนอื่นเขามีเขาก็อยากให้เรามีอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมแต่นอกเหนือโปรเจกต์เนี้ยเขาก็ยังมีโปรเจกต์ที่แบบเอาไปทำบุญด้วยอันนี้ผมชอบมาก
อืม
ใช่ให้แบบวันเกิดบุญเนี้ยวันเดียวเป็นวันสำคัญของบุญแค่วันเดียวแต่มันมอบรอยยิ้มให้กับอีกหลายๆคนได้อย่างเงี้ยแล้วเอ้ยเราชอบเราชอบโปรเจกต์
อย่างวันเกิดปีนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยวันเกิดปีนี้ก็มีทางบ้านแฟนคลับอินเตอร์ครับผมเอาอาหารเอาข้าวไปให้เด็กที่เขายากไร้นี่เราชอบมากเลยอย่างที่เราบอกเราส่งต่อรอยยิ้มเราส่งต่อกำลังใจให้เขา มัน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 ปลื้มปิ่ม
แล้วของขวัญตัวเองอะครับ
ของของขวัญบุญ
เออให้ตัวเอง
ไม่ให้ <laughs> ไม่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากได้อะไรแล้วของแบรนด์นงแบรนด์เนมเอาจริงเราไม่ได้ซื้อมาหลายปีนะรู้สึกว่า
อ่า
เราก็เราก็ใส่ได้ไม่เราเราไม่ได้ว่าคนที่เขาซื้อนะคนที่เขาซื้อคือบางทีเขาชอบไง
อืม
เราเราก็ชอบฮะแต่เรารู้สึกว่าเราเราก็มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะขวนขวายหาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็แค่ตั้งเป้าว่าเอ้ยอยาก อ่าผ่อนบ้านผ่อนรถหมดมีบ้านเป็นของตัวเองรถเป็นของตัวเองแค่นี้พอแล้วครับแล้วก็เลี้ยงดูแม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพอแล้ว
คุณเปรมเขาให้อะไรมา
หา
อ่าฮะ
อ๋อ
อ่าฮะอ่า
ฮะ
เพราะทุกปีเธอจะมีแบบลงลง่โซเชียลไง
ใช ไม่ไม่เราอะคุยกันแล้วบุญนะคุยกับเปรมว่าถ้าเกิดจะให้ของขวัญรายการนะไม่ไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องมีราคาแค่ให้ด้วยใจแค่แบบเป็นสิ่งที่เราต้องใช้และจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปีนี้เขาก็ไปซื้ออ่าเสื้อเสื้อเขาเรียกว่าอะไรเสื้อกีฬาเสื้อที่เราชอบใส่อะไรเงี้ยมาให้เราสองตัวสีแดงกับสีน้ำเงิน
อ่า
ใช่แค่นี้เราก็พอใจแล้วฮะแค่นี้เรารู้สึกว่าเออ โอเคแล้วเราไม่ได้ต้องการของแพงแบบเป็นล้านเป็นแสนอะไรเงี้ยใช่ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
insert แป๊บนึงลูก insert แป๊บนึง
เจอถ่ายภาพกัน
อ่ะ insert กล้องข้างบนหน่อย
ครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บไมค์เก็บไมค์นะคะ
insert
บ๊ายบายค่ะ
อ่ะนี่วิดีโอก่อนเนาะอ่ะ
เออเออ
อยากเจอน้องเนย
หันด้านไหนหันด้านไหน
น่าน่าจะพาเนยมาเต้นบนเวทีเลย
คร
เอาเนยมาเต้นบันเวทีด้วย
บ
อ่ะใครเก็บคลิปวิดีโออยู่
ไอ้ถ่ายดีปะ
ไม่เนยเนยไม่ใช่
จ๋า
ไอ้ไม้ไม่ไอ้ไม้